เราอยากจะเป็นคนธรรมดาทั่วๆไป ที่เอาแต่บ่นถึงสภาพอากาศสภาพเศรษฐกิจ หรือเรื่องอื่นๆที่ตัวเองไม่ต้องการ แล้วก็ใช้ชีวิต จมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับสิ่งต่างๆที่ตนเองไม่ต้องการ หรือเราอยากจะเป็นคนพิเศษ ที่สามารถกำหนดโชคชะตาของตนเองที่สามารถกำหนดเศรษฐกิจของตนเอง ที่สามารถกำหนดให้ตนเองโชคดีอยู่ตลอดเวลา เราสามารถเป็นใครก็ได้ เพราะไม่ว่าอย่างไรแล้ว เราทุกๆคนต่างก็ใช้ชีวิตตามความคิดและความเชื่อของตัวเราเอง เราคิดและเราเชื่ออะไร สมองของเราก็จะ ดำเนินชีวิตหรือแสดงหลักฐานออกมาให้เราเห็นความคิดและความเชื่อของเราปรากฏออกมาในชีวิตของเราทุกๆอย่าง ถ้าเราเชื่อว่าชีวิตเป็นเรื่องยาก ความสุขเป็นเรื่องหายาก เงินทองเป็นเรื่องหายาก สมองก็จะหาหลักฐานต่างๆมาสนับสนุนความคิดและความเชื่อของเรา และเราอยากจะเป็นคนธรรมดาทั่วๆไป ที่เป็นเช่นนั้นหรือ หรือว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองมาเป็นคนพิเศษ สามเปอร์เซ็นต์ ที่กำหนดโลกของตัวเองได้ กำหนดความสุขของตัวเองได้โดยไม่ต้องสนใจคำพูดหรือสิ่งแวดล้อม มีเศรษฐกิจที่ดีอยู่ตลอดเวลา มีชีวิตที่ขาขึ้นอยู่ตลอดเวลา และเห็นสิ่งต่างๆในชีวิตเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องให้ประโยชน์กับชีวิตตนเอง อยู่เหนือโชคชะตา อยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆ โดยใช้โลกภายในของตัวเองเป็นผู้กำหนด โดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมผู้คนหรือสถานการณ์ใดๆ คนสำเร็จที่มีความสุขบนโลกใบนี้ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นคนพิเศษ และเราทุกๆคนสามารถเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาตนเองให้เป็นคนพิเศษ สามเปอร์เซ็นต์ ได้เช่นเดียวกัน